เหมือนที่ไหนเอ่ยเหมือนญี่ปุ่นเหมือนเกาหลีหรือเหมือน มีที่นั่ง สบายๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะคุณครูก็พาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสบรรยากาศสวยงามสวยงามอีกแห่งหนึ่งนะคะที่นี่ค่ะ NPK หรือแฟนตาซีของเมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะจะสวยตามคำล่ำลือหรือไม่ตามคุณครูไปเลยนะคะไปเลยค่ะ กับ NPK หรือแฟนตาซีค่ะ แม่โชคดีมากเลยได้เจอ พี่ทั้งสองท่านนะคะมาเจอกันในบริเวณ NPK ค่ะมาหาบรรยากาศดีๆทานอาหารกับเพื่อนๆก็มาได้เลยนะคะในบริเวณนี้ค่ะไปเดี๋ยวครูจะพาเพื่อนๆไปชมเลยนะคะว่าบริเวณนี้เป็นอย่างไรบ้างสวยงามมากเลยนะคะเป็นที่นั่งแบบสบายๆแล้วก็ ชมสายน้ำ ชมบรรยากาศกับสั่งอาหารมาทานกับมุมสงบสงบแล้วก็ปลอดภัยนะคะตรงนี้เป็นสถานที่โอเพนซึ่งเราสามารถนั่งได้อย่างปลอดภัยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ
แฟนตาซี
นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะซึ่งคุณครูจะพาเพื่อนๆเข้าไปร่วมชมสวยงามมากค่ะนี่เป็นโซนประตูของเมืองญี่ปุ่นค่ะเข้าไปชมกับคุณครูแล้วจะร้องว่าว้าวสวยจริงๆไปเลยค่ะบรรยากาศแค่เห็นปากทางก็งดงามแล้วนะคะไปเลยค่ะ สองข้างทางก็สวยนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะพาเพื่อนๆเดินบนสะพานนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเพื่อจะชมบรรยากาศภายใน แฟนตาซีนะคะ ไปเลยค่ะ สวยมองด้านข้างเห็นไหมคะ งดงามมากเลยค่ะนี่ สวยงามค่ะ บรรยากาศสวยงามนะคะ สวยมากๆเลย พี่หมอนสวยไหมคะ อาจารย์สวยไหมคะ สวย สวยมากเลย <laughs> ถึงอากาศจะร้อนแต่ก็สวยนะคะ คนใกล้ๆตัวนั่นแหละค่ะ คนใกล้ๆตัวนั่นแหละค่ะสวย ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเราสามารถมาถ่ายภาพสวยๆนะคะ กับซุ้มรังนกค่ะ ที่ NPJ ค่ะ NPJ อู่ทองนะคะ มองไปตรงนี้เห็นไหมคะ ก็จะมีความสวยงามมากมายเลยนะคะ ด้านหลังสุดหลังผลไม้นั้นก็จะเป็นบ้านพักนะคะ ซึ่งสามารถมาพักได้เลยนะคะ เนี่ยบริเวณนี้ก็สามารถชมบรรยากาศสวยๆด้วยมีอาหารอร่อยบริการสถานที่เยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปสัมผัสต่อนะคะ ว่าบนสะพานไม้ไผ่นี้ยาวไปถึงไหนนะคะ ไปเลยค่ะ ตามคุณครูไปค่ะ เดินบนสะพานไม้ค่ะ หลังของคุณครูก็คือเป็นสะพานไม้ไผ่เดินเชื่อมโยง ยาวเหยียดไปไกลแสนไกล ไปถึงโน่นเลยนะคะสระว่ายน้ำนะคะ แต่ตอนช่วงนี้ยังปิดอยู่นะคะ ก็เราก็เลยไม่ได้พาเพื่อนๆเข้าไปร่วมสัมผัส เอาแค่ชมบรรยากาศบริเวณนี้ก่อนนะคะ ว่าสวยงามแค่ไหนค่ะ ไปเลยค่ะ ตามไปกับคุณครูเลยนะคะ เดินบนสะพานไม้ค่ะ เหมือนต่างประเทศไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่เป็นที่น่าภูมิใจอีกแห่งหนึ่งของเมืองอู่ทองนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบสวยๆ น่ารักน่ารัก บรรยากาศสดชื่นสดชื่น เดี๋ยวคุณครูก็จะข้ามสะพานไปนะคะ เพื่อขึ้นไปสัมผัสอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะไปด้วยกันเลยค่ะ ว่าด้านในนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาเจอกันโดยบังเอิญค่ะสองท่านนี้นะคะ นี่สองท่านนี้ท่านก็มีความสุข <laughs> ในช่วง เกษียณนะคะนี่ท่านก็จะมาหาความสุขกันสองคนตายายค่ะนี่มาพบเจอกันโดยบังเอิญค่ะแต่ว่าเป็นความโชคดีของคุณครูนะคะซึ่งได้มีโอกาสได้เจอกันก็ขอสวัสดีปีใหม่ที่นี่เลยนะคะเพราะเรายังไม่ได้สวัสดีปีใหม่กันเลยใช่ไหมคะ ค่ะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะดูแลสุขภาพทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ